วัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก ยี่สิบเจ็ด มกราจ่ายชำระหนี้เป็นเงินสดสำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้ที่ค้างชำระและได้รับใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีจากบริษัทบันเดิลบริษัททำการหักภาษีและออกใบหักภาษีณที่จ่าย เข้าไปในโปรแกรม Smartbiz สามหกหก ค่ะ เลือกระบบซื้อ เลือกจ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงิน กดคำว่าเพิ่ม วันที่เอกสารวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เอกสารอ้างอิง เลือกมาจากการซื้อเชื่อนะคะ คือบริษัทบันเดิลแพลตฟอร์มจำกัดค่ะ เดือนที่ใช้ภาษีเดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ภาษีซื้อ ภาษีซื้อไม่ขอคืนนะคะ จะมีค่าซ่อมคอมพิวเตอร์หนึ่งครั้ง ในราคา สามพัน บาทค่ะ เงื่อนไขนะคะ เราจะติ๊กหักหน้าที่จ่ายค่ะ อัตราภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าภาษีหักหน้าที่จ่าย เก้าสิบ บาทค่ะ จ่ายเป็นเงินสดในจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ ต่อไปจะเป็นการออกใบกำกับภาษีนะคะ กดจุดสามจุดค่ะ กดคำว่าพิมพ์ นี่คือหน้าตาใบกำกับภาษี การจ่ายชำระหนี้สินค้า คือใบเสร็จรับเงินนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ยอดภาษีหักหน้าที่จ่าย เก้าสิบ บาท ยอดชำระ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท จ่ายเป็นเงินสดนะคะ